สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาตามดู ต้นละมุดนะครับ การปลูกต้นละมุด ปลูกไว้เมื่อ หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณหก หกวันหรือเจ็ดวันนี่แหละนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ก็ได้ลงคลิปไว้อยู่นะครับ เป็นการปลูกต้นละมุด บนหลุมกล้วยเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมกล้วยเก่า ก็มีการขุดต้นกล้วยออกไปนะครับ แล้วแล้วมีการปรับปรุงดิน บ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีดิน ส่วนผสมของ อะไรบ้างนะครับวันนั้นผมก็นำเสนอไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะ มาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีบางท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าผมได้ผสมดินอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะเป็นละมุด สายพันธุ์พื้นเมืองพื้นบ้านนะครับ ที่ไปซื้อมาปลูก ซื้อที่ งานวันเกษตรภาคอีสานนะครับ ที่ขอนแก่น ลักษณะของต้นพันธุ์ ก็จะเป็น กิ่งทาบมานะครับ ความสูงประมาณเมตร ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรนะครับนี่ครับ ลักษณะการปลูก ก็จะปลูกแบบ ยกนะครับยกโคกขึ้นมานิดหน่อย เนื่องจากสภาพตรงนี้นะครับสภาพของดิน จะเป็นแอ่งนะครับเป็นแอ่ง นี่ครับมันจะต่ำ ผมก็เลยยกขึ้นมานะครับ ตามปกติแล้ว การปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็จะยก ยกให้มันเหนือจากระดับดินเดิมอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เหมือนกับการปลูกทุเรียนนะครับ รัศมีนะครับรัศมี เส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าวงกลมเนี่ยประมาณเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ ที่ผมทำเอาไว้ ก่อนที่จะปลูกนะครับ ก่อนที่จะปลูกหนึ่งวัน ตอนเย็น ผมก็ได้มาขุดต้นกล้วยออกนะครับ อพอขุดออกไปแล้วก็ได้ขุด รากกล้วยที่มันเน่าๆเนี่ยขุดออกด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็สับนะครับสับดิน ที่ผมขุดขึ้นมาเนี่ยครับสับให้มีความละเอียดนิดหน่อย แล้วใช้ปูนขาวโดโลไมต์นะครับ ปูนขาวโดโลไมต์ ประมาณสี่ถ้วยแกงนะครับสี่ถ้วยแกง ก็มาคลุกกับดินเดิมนะครับ ก็สับให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้นำดิน มาคลุกใส่กัน โดยทำเป็นเป็นโคกนะครับนี่ครับ เป็นโคก ลักษณะลักษณะ ก็คือความสูงความสูงนะครับเอาความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เราก็ปรับตามสภาพฝั่งนี้มันพื้นเดิมมันสูงโคกก็จะดูเหมือนต่ำ ฝั่งโน้นมันเป็นแอ่งนิดหน่อย ขอบโคกก็จะสูงเราก็ปรับสภาพโคกนะครับ ลักษณะของดินนะครับ ก็จะเป็นดินหินลูกรังนะครับเนี่ยลูกรังแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้ในการปลูกทุเรียนนะครับ หินลูกรังกับ ดินร่วนปนทราย ที่สวนนะครับ ก็คลุกใส่กัน อัตราก็อัตรานะครับ หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นก็จะมี ขี้วัวแห้งนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นก้อนนะครับ ขี้วัวแห้งนะครับนานแล้วนะครับ ก็จะมาคลุกใส่กันนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นผงนะครับ มันจะมันจะไม่เป็นก้อนแบบนี้นะครับมันจะเป็นผงค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านี้ คลุกใส่ ประมาณครึ่งถังนะครับ ครึ่งถังขนาดสิบลิตรนะครับ นำมาคลุกใส่กับดินลูกรังกับดินร่วนปนทรายนะครับ คลุกแล้วก็ทำโคก ทำเป็นนูนหลังเต่า ทำขอบนี่ครับขอบให้มันสูงนะครับ สูงกว่านี่ครับเนี่ยนูนหลังเต่าลงมาแล้วก็เป็นขอบสูง เพื่อดักน้ำเก็บความชุ่มนะครับ อตอนที่ปลูกผมก็ได้ทำคลิปลงไปนะครับปลูกแบบไหนปลูกให้ เบ้าดินมันสูงขึ้นมา จากผิวโคกนะครับนิดหน่อยนะครับ อตอนที่ ตอนที่ทำโคกเสร็จนะครับ ตอนที่ทำโคกเสร็จผมก็ได้รดนะครับรดน้ำทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้ดินมันเซ็ตตัวนะครับ รดไว้ โดยมีส่วนผสมของหัวเชื้อ อี เอ็ม เทลงใส่น้ำในบัวนะครับ ก็รดไว้สองบัวนะครับโคกนี้นะครับ รดไว้ หลังจากนั้นวันหลังผมก็มาปลูกนะครับ อตอนที่ปลูกนะครับหลังจากปลูกเสร็จ ก็ใช้ฟางข้าวเนี่ยคลุมไว้นะครับคลุมเอาไว้ จากนั้นก็ใช้น้ำรดนะครับ โดยใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม เทผสมอีกนะครับ ก็รดให้สองบัวนะครับรดให้สองบัว หลังจากนั้นมานะครับ ก็มีการให้น้ำทุกวันนะครับ ให้น้ำทุกเช้านะครับให้น้ำทุกเช้าเลย วัชพืชก็เริ่มเกิดนะครับ นี่วัชพืชเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกหญ้าพวกนี่ครับเป็นเบี้ยนะครับ มันเริ่มเกิดขึ้นมานะครับเยอะเลยนะครับที่ขอบโคก มาดูยอดนะครับ ยอดก็เริ่มเริ่มมีขึ้นมานะครับเนี่ยเป็นตุ่มนะครับ นี่ครับ อ่ะนี่ครับ เป็น เป็นยอดกำลังออกมานะครับ อ่าเป็นยอดที่ใหญ่นะครับเป็นยอดที่ใหญ่ ใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าใบใบไม่ได้ลวกนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ย หลังใบไม่มีอะไรนะครับใต้ใบ มันก็ปกติแต่สีจะเป็นอย่างนี้นะครับ แม่ค้าก็บอกว่าเป็นละมุดสายพันธุ์พื้นบ้านพื้นเมือง อผมก็กำลังหาพอดีนะครับ ก็เลยได้มา ได้มาหนึ่งต้นมาปลูกนะครับ ต่อไป ถ้าละมุดโตขึ้น เราก็จะขยายฐานให้นะครับ ขยายโดยการใช้ดิน ก็มีดินลูกรังอยู่นะครับผมก็มีอยู่สแปรไว้ ก็จะมาคลุกกับดินร่วนปนทรายนี่แหละนะครับขยายฐานออกไปนะครับ ขยายฐานออกไป ตอนนี้ก็ใช้เป็นสายยางรดให้อยู่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการต่อสปริงเกอร์ให้ การปลูกละมุด มันก็ ดูแลง่ายนะครับละมุดผมว่าดูแลง่าย ถ้าเรา ดูแลให้น้ำนะครับให้น้ำดีๆมันก็จะโตไวนะครับโตไว มีการปรับปรุงดินนะครับ ให้น้ำ ดูแลในเรื่องของหนอนพวกหนอนนะครับ ละมุดนี่ก็ชอบนะครับหนอนก็ชอบเจาะลำต้น ต้นไม้ ชนิดอื่นก็เหมือนกันนะครับ มันก็มีศัตรูพืช ด้วยกันทั้งนั้นนะครับเราก็จะดูแลไป ถ้าดูแลดีนะครับดูแลดีมันก็จะได้ผลผลิตไวนะครับ อันนี้ผ่านมาเจ็ดวันนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูกันเรื่อยๆนะครับดูกันเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ไม่ได้พรางแสงให้นะครับไม่ได้พรางแสงเลยนะครับ ปล่อยใส่แดดอย่างนี้แหละนะครับ นี่ครับ อขอเพียงเรารดน้ำให้ถึงนะครับรดน้ำให้มีความชุ่มเข้าไว้ ให้โคกเขานี่มีความชุ่มนะครับอย่างนี้นะครับ ต้นไม้ก็จะสดชื่นนะครับมันก็จะมีความสดชื่นสดชื่นอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ